ให้หนูดูดีขึ้นได้ไหมครับ
หนู หนูว่าแต่เฮียก็จะว่าเหมือนกัน
ทำไมอะครับ
เพราะว่า
ไหนข้างในมีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
เฮ้ยแต่เซ็กซี่นะ อ่ะ เอาไว้ไหน อ่ะฝากพี่ๆข้างหลังไว้ดีกว่า
อุ๊ย อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้
คือหนูจะบอกว่าหนูเซ็กซี่หนูหุ่นดี หนูอยากแบบ
แบบ
แบบว่าอยากโชว์ body ไง เออหนูทำฮอปหรือเปล่าฮอป
<laughs> เนี่ยอยากเห็นเฮียทำฮอปบ้างอะ
ทำได้เพราะใส่แว่นดำเขาไม่เห็นตาเฮียหรอก
เฮียนี่หล่อขึ้นนะเนี่ยอ้าวอ้าวยังไม่ทันเล่นเลยเอามือ
โอเคโอเคโอเค
เฮียนี่หล่อขึ้นนะเนี่ย ใส่แว่นแล้วยิ่งดูดีฮอปสิเออ
ฮอป หนูก็ดูดีเหมือนกัน
พอแล้ว <laughs> พอเถอะครับ ทุกคนครับก็ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยก่อนได้ไหม
ได้